ที่คุณโมลี่ชอบเลยอะ โอซีอะชอบผู้ชายแบบไหน
อย่างเดียวค่ะชอบผู้ชายที่สูงกว่าค่ะก็ก็สูงกว่าค่ะ
แล้ว ก็สูงกว่า
ผมไม่สูงครับแต่ผมยาว
อะไร
ค่ะ
หมายถึงตัวยาว
ขาครับ
<laughs> ขายาวเขาเรียกว่าโสดสนิทเลยนะครับเนี่ยมีมีมีคนคุยบ้างไหมมีคนคุยบ้างไหม
ใช่ครับ เขาก็มีทักมาบ้างค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกับใคร
เพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะอะไร
แม่อยากให้โฟกัสเรื่องเรียนมากกว่า ใช่
เฮฮาไหมชอบคนเฮฮาไหม
ชอบค่ะ
เฮ้ยไปพดเพชรพืช
แฮม
ไปบ้านเป็นพืชเอ้ย
ไทย
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
ปั๊บให้
ตอบปั๊บปุ๊บตอบปั๊บปุ๊บ
เพิ่มอะไรอะ
อะไรวะอะไรอะ
อะไรอะเราคุยกันไปพอสังพอสมควรแล้วเกี่ยวกับเรื่องความเฮ้ยเชี่ยเอก
โอ้ย
เชี่ยตกใจเลยแม่ง โอเคครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ เดอะกามเวอร์ นะครับวันนี้เราอยู่กันใน อี พี ที่สิบสองแล้วนะครับและวันนี้แขกรับเชิญสุดพิเศษอีกแล้ว Special อี พี อีกแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปทำความรู้จักแบบลึกซึ้งกันดีกว่านะครับว่าแขกรับเชิญนั้นเป็นใครทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้สวัสดีครับคุณแขกรับเชิญครับไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อโมลี่ครับ
อ่าขอทราบนิดนึงคุณมอลี่คุณมอลี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เอ่อยี่สิบครับ
ยี่สิบ
เฮ้ย
ถามหน่อยว่ายี่สิบนี่เรียนอยู่หรือเปล่าตอนนี้
เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่ปีอะไรล่ะครับ
ปีสามครับ
ปีสามอยู่มหาลัยอะไรหรือเปล่าอะไรเอ่ย
มอเอเชียครับ
มอเอเชียอยู่ในกรุง
เอเชียไหนครับเอ
อาคเนย์ใช่ไหม
อยู่
แถวแถว
ใช่ครับใช่ครับ
เอ้ย
เพชรเกษมครับอุ้ย ผมลิขิตฉันเธอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ ใช่ใช่อยู่เหรอครับอยู่แถวเพชรเกษมเหรอ
อ่ะ ใช่เพชรเกษมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
เฮ้ย
แล้วถามนิดนึงว่าเรียนคณะอะไรอยู่ตอนนี้
เรียนคณะบริหารธุรกิจค่ะ
บริหารธุรกิจปีสามแล้วเป็นไงบ้างครับยากไหมเรียนยากไหม
ยากครับยากระดับหนึ่งครับ
ยากระดับหนึ่ง
แต่ถ้า แต่ถ้าตั้งใจก็มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
แล้วเราตั้งใจไหม
แต่ช่วงนี้ก็เกเรนิดนึง
เกเรยังไงคือแบบเล่นเกมทั้งวัน
ติดเกมค่ะ
อ๋อแล้วเราเราเราเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดหรือเปล่าครับเกิดที่ไหนเป็นคนเกิดที่ไหนเกิดที่ไหนครับ
ใช่ อ่า เกิดที่สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครนี่อยู่แถวไหนเอ่ยภาคใต้ปะ
ก็อยู่ภาคกลางเนี่ยแหละค่ะ
สมุทรสาคร มันอยู่ตรงไหนอะครับมันอยู่ใกล้สมุทรปราการปะ อ่ะ
บอกไม่ถูกอ่ะ
ไม่ไม่ครับสมุทรสาครนี่ถ้าได้ผมทำความรู้จักนี่มันใช่ใช่คำคมนี่ปะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะใช่ปะครับ
ไม่รู้ค่ะ
เอ้าไม่รู้จักคำคมสมุทรสาครเหรอครับ
เอ่อไม่ค่ะ
อยู่สมุทรสาครตั้งแต่เกิดแล้วแล้วแล้วไงต่อครับแล้วทำไมถึงมาเรียนที่กรุงเทพ
อ่าก็คือก็คือเกิดเกิดที่สมุทรสาครค่ะแล้วก็ไปอยู่ต่างจังหวัดสักพักหนึ่งแล้วก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพครับ
อ่าครับอ่า อ๋อไปอยู่ต่างจังหวัดสักพักหนึ่งคือพ่อแม่เป็นคนเป็นคนต่างจังหวัดว่างั้นเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่
อ๋อ แล้วถามหน่อยขอถามหน่อยครับตอนนี้คุณโมลี่พักอยู่หอเหรออยู่ใช้ชีวิตอยู่หอ
เอ่ออยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านคือบ้านเช่าหรือว่าบ้านพ่อแม่เลย
บ้านของพ่อกับแม่ค่ะ
อ๋ออยู่กับพ่อแม่เลยหรือเปล่าครับอยู่กับพ่อแม่หรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อก็แล้วแล้วเดินทางไปโรงเรียนไปมาไง
เอ่อรถเมล์ค่ะ
รถเมล์
ค่ะ
คือนั่งรถเมล์หลายต่อไหม
เอ่อต่อเดียวค่ะ
ต่อเดียวถึงมหาลัยเลยเหรอครับ
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
ใช่ครับ
แสดงว่าอยู่ไม่ไกลจากมหาลัยถูกต้องไหม
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล ไม่ไกล
ใช่ค่ะ
ปีสามเนี่ยมันเราฝึกงานหรือยังเราฝึกงานหรือยัง
ยังครับฝึกปีหน้าครับ
ปีสี่แล้วเราเราเตรียมไว้ยังว่าเราจะฝึกที่ไหนเรารู้ยัง
ครับ ทางมหาลัยเขามีให้เลือกครับ
เอาเอาเราไม่ได้เลือกเองได้เหรอครับ
เลือกเองได้ค่ะแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้บอกค่ะ
อ๋อเราก็มีหน้าที่เรียนไปเรียนไปเรื่อยๆ
ครับ
อ่าขอถามอีกนิดนึงตรงยิงประเด็นตรงประเด็นเลยแล้วกันสถานะตอนนี้เป็นไงบ้างโสดไหม
โสดครับ
แม่ ได้ยินแล้วนะครับทุกคนทุกท่าน <laughs> เคยมีแฟนมาก่อนไหมเราเคยมี
เฮ้ยไอ้เสริมเป็นอะไร
เคยครับ
แฟนไหม
วันวันนะหิวนะ
เคยมีแฟนแล้วแล้วแล้ว
หิว
แล้วโสดมานานหรือยังถามก่อน
มานานแล้วค่ะจะปีแล้วค่ะ
โอ้โหจะปีแล้วเหรอครับโอ้โหเขาเรียกว่าโสดสนิทเลยนะครับเนี่ยมีมีมีคนคุยบ้างไหมมีคนคุยบ้างไหม
ใช่ครับ เขาก็มีทักมาบ้างค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกับใครค่ะ
อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกับใคร ไม่ค่อยคุยกับใครเพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะอะไร
แม่ก็อยากให้โฟกัสเรื่องเรียนมากกว่า
แม่อยากให้โฟกัสเรื่องเรียนมากกว่า
อันนี้อันไม่ทราบว่าคุณโมลี่อยู่อยู่อยู่ช่องไหนครับเนี่ยประจำอยู่ช่องไหนคือตอบเป็นดารามากเลยนะต้องบอกก่อนนะ
จริงๆไออันนี้จริงๆค่ะ
คือเราคุยกับแม่เลย
แม่เขา ใช่ค่ะแม่แม่เป็นคนพูด
บอกว่า
อย่าเพิ่งมีแฟนนะให้เรียนจบก่อน
แฟนเจ๊
<chuckles> เขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนจบก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับแล้วเราว่าไงเราว่าไง
ก็เลย โอเคอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็เป็นห่วงเราแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขาเป็นห่วงเราเขาไม่อยากให้เราเสียการเรียนถูกต้องไหม
ครับ
อ่ะหลังจากที่โสดมาหนึ่งปีเนี่ยอ่ะแล้วเป็นไงชีวิตดีขึ้นไหมหนึ่งปีที่ผ่านมา
ก็ดีดีค่ะดีกว่าเดิมเยอะเลย
ดีกว่าเดิมเยอะเลยเราไปไหนมาไหนค่นเดียวเลยใช่ไหมหรือว่าเรามีเพื่อนไหมเราเยียว
ใช ก็ไปกับไปกับส่วนมากไปกับเพื่อนครับ
อ๋อเราเยียวยาตัวเองด้วยการที่อยู่กับเพื่อนถูกต้องไหม
ครับอยู่กับเพื่อนอยู่กับพ่อกับแม่ครับ
อ๋อ อ๋อนี่นะครับนี่เห็นไหมความรักนะครับไม่จำเป็นที่แบบเราอกหักจากใครมาไม่จำเป็นว่าต้องไปร้องไห้ฟูมฟายกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยนะครับเราไม่ควรทำอย่างนั้นนะครับพ่อกับแม่เรามีผู้หลักผู้ใหญ่เขาผ่านเขาผ่านน้ำร้อนมาก่อนเราปรึกษาท่านได้นะครับถูกต้องไหมครับคุณโมลี่แล้วอยู่แล้วอยู่กับเขาเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนบ้างกับพ่อกับแม่บ้างถ้าเหงาก็ออกไปเที่ยวถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ครับ
คุณคุณโมลี่ใช้วิธีนี้ใช่ไหมหนึ่งปีตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ทำให้แบบตัวเองไม่รู้สึกเศร้าแล้วไม่รู้สึกเสียใจอะไรเลยถูกต้องไหม
ครับ
แล้วขอถามนิดนึงสเปค ที่คุณโมลี่ชอบเลยอะ โอซีอะชอบผู้ชายแบบไหน
อย่างเดียวค่ะชอบผู้ชายที่สูงกว่า
สูงกว่าคุณไม่ได้สูงเท่าไหร่ครับบอกเลย
สูงร้อยหกสิบห้าค่ะ
ร้อยหกสิบห้า คุณเซิร์กสูงเท่าไหร่ครับคุณเซิร์กคุณเซิร์ก
เอ็ดครับ
ฮะ
ร้อยแปดสิบเอ็ดครับผม
ร้อยแปดสิบเอ็ดครับผม
ร้อยแปดสิบเอ็ดได้ของไอ้หนวดครับของผมมาร้อยเจ็ดสิบพอไปได้ไหมครับ
ร้อยเจ็ดสิบพอไปได้ไหมครับเอาถามหน่อย
ค่ะก็ก็สูงกว่าค่ะ
ร้อย ก็สูงกว่า
ผมไม่สูงครับแต่ผมยาว
อะไร
ค่ะ
หมายถึงตัวยาว
ขาครับ
<laughs> ขายาวแล้ว
ปอเลโอหรือเปล่า
ใช่ครับขายาว
ปอเลโอหรือเปล่า
<laughs> แล้วถ้าร้อยหกหกอะอะถือว่าสูงกว่าปะอ่ะคุณมอลลี่ถ้าเขามาจีบร้อยหกอะ
ก็ ก็ ถ้าคุยด้วยแล้วสบายใจก็โอเคครับ
อะแล้วไงต่อครับนอกจากคนสูงกว่าแล้วไงต่อ
ก็แค่นี้แหละครับ
น้ำมันหมดอะอาตี๋เอารถใหม่หน่อย
แค่นี้เองเหรอคือหน้าตาไม่เกี่ยวเลยเหรอไม่เกี่ยงเลยเหรอ
ใช่ เออไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมอลลี่ลงรถแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเอารถคันใหม่ให้ครับ อ่ะแล้วไงต่อคือนิสัยอ่านิสัยล่ะไม่มีนิสัยเหรอหรือหน้าตาเราไม่ไม่เกี่ยงกันละอาจจะนิสัยล่ะ
ก็เป็นคนใจดีอะค่ะ
เป็นคนใจดี
ใช่
เฮฮาไหมชอบคนเฮฮาไหม
ชอบค่ะ
เฮ้ยไปพดเพชรพืช
แฮม
ไปบ้านเป็นพืชเอ้ย
ไทย
ตามปุ๊บตอบปั๊บ
ปั๊บให้
ตอบปั๊บปุ๊บตอบปั๊บปุ๊บ
เออเพิ่มอะไรอ่ะ
อะไรวะอะไรอะ
อะไรอ่ะแบบนี้ชอบไหมครับแบบเนี้ยแบบเล่นมุกแป๊กๆอย่างเงี้ยครับคุณโมลี่
อะไรอะ
แบบเนี้ยคุณโมลี่พอ
ก็ตลกดีค่ะ
เออตลกดีอ่าเขาตอบเป็นนักสารน้ำใจนะเอาง่ายๆคือถ้าเขาให้ตอบจริงๆก็คือมึงเล่นมึงสาวมึงสองมึงสองตัวเล่นอะไรอ่ะ อะไรประมาณเนี้ยเข้าใจอารมณ์ปะ
ทำไมถึงอยากให้เป็น
อะไรไงต่อครับชอบคนเฮฮาแล้วใจดีแล้วไงมีไหมชอบใส่เปย์ไหม
อ่าไม่ค่ะไม่ได้สนเรื่องนั้นค่ะแล้วก็ชอบคนใส่ใจค่ะ
โอ้โหใส่ใจได้แต่มองหรือเปล่าครับ เอ่อใส่ทองได้ทั้งปลาหรือเปล่าไม่ไม่คือแต่สายเปย์ด้วยแล้วก็ใจดีอะไรดีด้วยอ่ะครับแบบเนี้ยไม่ชอบไหมชอบไหม
ก็ชอบเท่าที่พูดอะค่ะ
อ๋อชอบเท่าที่พูดดี
เรื่องใส่เปย์ก็ไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยไม่เคยคิดอะค่ะ
เงียบเงียบเงียบ
อ๋อไม่ค่อยคิดเท่าไหร่
ตอนนี้เงียบเงียบชอบไหมครับเงีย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 บชอบไหมครับแบบคนเงียบเงียบขรึมๆอะไรเงี้ยชอบไหมครับ
แบบคนเงียบๆเงี้ยอ่ะ
มันก็ถ้าเขาน่ะถ้าเขาแบบอยู่กับเราเป็นอีกคนนึงก็ชอบค่ะ
ยังไงอะครับอยู่กับเราแล้วเป็นคนหนึ่ง
ก็แบบว่าต่อหน้าคนอื่นอาจจะขรึมๆอะไรเงี้ยค่ะแต่
อ๋อแบบร่าเริงอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อแต่อยู่กับเราก็งุ้งงิงงุ้งงิงอ๋อชอบคนน่ารักงุ้ยงุ้ยอย่างเงี้ยเหรอครับ
อยู่กับเราก็แบบน่ารักอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ ครับ
มูมูเนี่ยชอบไหมครับแบบคนชื่อมูมูอย่างเงี้ยครับ ชอบไหม แบบชื่อน่ารักแค่ชื่อก็น่ารักแล้วนะมูมู ถึงแม้ว่าชื่อจะเหมือนหมา แต่ผมชอบครับ
ครับ
อ๋อเราหึงไหมหึงไหมเราข้อเสียเราเอ่อมีข้อดีข้อเสียไงข้อดีของเราลองบอกข้อดีของเรามาหน่อยสิข้อดีของโมลี่ที่คิดว่าดีที่สุดแล้วครับ
ก็ อืม มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อ่ะครับอ่ะ
แต่ว่าข้อเสียน่าจะเยอะกว่า
อ่าเอาเอาข้อดีข้อดีก็เป็นคนเฮฮานะผมก็ดูคุณก็เป็นคนอารมณ์ดีนะครับคุณโมลี่
ก็ น่าจะประมาณนั้นนะ
อารมณ์ร้อนไหมเราอะเราอารมณ์ร้อนไหมเราอารมณ์ร้อน
ก็ช่วงช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นเลยนะคะเหมือนแบบเริ่มเริ่มโตขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มแบบเรียนรู้มากเรียนรู้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อคือคือเมื่อก่อนอารมณ์ร้อนเหรอครับชอบตวาดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็หัวร้อนบ่อยนะคะ
อ๋อหัวร้อนบ่อยเล่นเกมแล้วหัวร้อนอะไรประมาณนี้ปะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อแล้วแล้ว ข้อเสียล่ะ ลองลองลองว่ามาสิสักห้าข้อก็ได้
อืมก็เป็นคน
เป็นคนขี้หวงจัดเลย
ขี้หวงค่ะแล้วก็
ขี้หวงมากด้วยหึงไหม
หึงค่ะ
หึงมากด้วยเอ้า
ขี้ขี้น้อยใจด้วย
น้อยใจด้วยเอ้าแล้วถ้าสมมุติคุณเห็นแฟนคุณไปนั่งกับเพื่อนผู้หญิงเขาอย่างเงี้ยคุณหึงเลยหึงเลยไหม
ก็ขึ้น <chuckles> ขึ้นเลยใช่
ขึ้นเลยเหรอถึงแม้ว่าเขาเป็นเพื่อนกันนะนะ
คือมันจะมีอารมณ์แบบโมโหขึ้นมาค่ะแต่ว่าก็ก็รอฟังเหตุผลเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอ้ยไอ้จุกแล้วแล้วมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
ก็แค่เนี้ยแหละค่ะ
ประมาณนี้แต่ผมมองว่าข้อเสียพวกนี้มันมันไม่มันไม่เชิงนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงควรจะเป็นป่ะครับผู้หญิงทุกคนเขามีขี้หึงขี้หวงกันเป็นธรรมดาหรือเปล่า
ก็ ก็ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณเซิร์ชคุณเซิร์ชชอบไหมแบบผู้หญิงแบบคอยแบบขี้หึงขี้หวงเราอย่างเงี้ย
ถ้าส่วนตัวผม
เฮ้ยพี่หลุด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 โอ้โหแคทเก็บแคทอ่ะ
อ๋อ
เราคุยกันไปพอสังพอสมควรแล้วเกี่ยวกับเรื่องความเฮ้ยเชี่ยเอก เชี่ยตกใจเลยแม่งอุ้ย ไอเอก ไปไหนก็ไปเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ย เห็นมาเรามาเข้าปัญคำถามเกี่ยวกับใน ไอ ซี กันบ้างนะครับคุณโมลี่ตั้งแต่คุณโมลี่จำความได้ครับคุณโมลี่รู้จักคุณโมลี่เล่น GTA Roleplay เนี่ยมานานหรือยัง
ปีหนึ่งได้แล้วค่ะ
ปีหนึ่ง เล่นมากี่ประเทศแล้วครับ
อันนี้เป็นประเทศที่สามค่ะ
สามประเทศที่คุณเล่นมาครับประเทศอะไรบ้างลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อ่าอิตเลียวซิตี้ค่ะแล้วก
อิตาเลีย็ว
ฮอลิเดย์ค่ะ
ฮอลิเดย์แล้วก็ประเทศนี้
แล้วก็เนี่ย ใช่ค่ะ
อ๋อขอถามนิดนึงเล่นมาสามประเทศอย่างนี้เคยมีแฟนไหมมีแฟนในเมือง
อืม เคยค่ะเคยค่ะ
เคยมีแฟนอ่าประเทศไหนเอ่ย
อ่าอิตเลียวค่ะ
อิตาลีออกประเทศแรกปุ๊บเรามีแฟนเลยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างการมีแฟนแบบ roleplay เรารู้จักกับเขาได้ไง
ก็ รู้จักกันคนในแก๊งอะค่ะ
คนในแก๊งเราอยู่เป็นแก๊งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วแล้วไงต่อแล้วไงต่อใครจีบกันใครจีบใคร
เออเขาเขาจีบเราก่อนค่ะ
เขาจีบเราก่อนแล้วเราแล้วเราเกิดอะไรขึ้นเราถึงไปหลงรักเขาเขาทำยังไง
เขาน่ารักค่ะ
เขาน่ารัก
นิสัยดี
นิสัยดีเอ้าแล้วอย่างนี้เลิกกันเพราะอะไรครับ
ก็
คบกันนานไหมถามก่อน
เหมือนแบบ ไม่นานค่ะไม่นานไม่นานเท่าไหร่ประมาณสามเดือน
เอ้าแล้วทำไมเขาน่ารักนิสัยดีแล้วทำไมถึงเลิกกันอ่ะลองเล่าเล่าให้ฟังสิ
เออมีทะเลาะกันแบบว่าเขา หึงอะค่ะ
อ่าเขาหึงแล้วไงต่อ
ใช่กับเพื่อนเราอะไรเงี้ยค่ะ
กับเพื่อนเรา
มันหลายหลายรอบอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อมันหลายรอบมันหลายรอบ
เขาก็เลย บอกเลิกอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเรามีคนอื่นหรือเปล่าตอนนั้น
อ่าไม่มีค่ะไม่มีแต่ว่า
เพื่อนเราเป็นเพื่อนสนิท
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เข้าประเทศอะค่ะ
อ๋อเพื่อนสนิทแต่เป็นเพศชาย
ใช่ค่ะ
ต้องไหมอ๋อแต่คือเพื่อนสนิทก็คิดไม่ซื่อเอ้ยเพื่อนสนิทก็คิดดีๆแหละกับเราใช่ไหมครับ
อืมอืมไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อ่าแล้วก็เลยก็เลยเลิกกัน
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าแล้วไงต่อครับประเทศนี้ โสดไหมมาประเทศนี้
โสดครับ
โสดสนิทเลยไหม
ครับ
โสดสนิทเลยแบบไม่มีมีคนคุยไหมขอถามก่อน
อ่าคนคุยมีค่ะมี
มี มีคุยอ่าโอเคแต่ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับก็แต่ว่าถือว่ายังว่างนะครับสามารถจะที่จะมาทักทายหรือว่ามาทำความรู้จักกับคุณโมลี่ได้เสมอเลยถูกต้องไหมคุณโมลี่
ใช่ค่ะ ครับ
เออเราก็เราก็ friendly เหมือนกันนะถ้าที่มองก็ใครจะทักก็ได้ถูกต้องไหมครับ
ก็คุยคุยได้ทุกคนละค่ะ
อ๋อคุยได้ทุกคนละกันก็พูดได้เนาะก็เลยก็มีปากพูดอะเนาะเออเขามาทักก็ต้องตอบอะไรประมาณนี้เนาะ
ก
มีอ่ามีคนที่เราปลื้มไหมมีคนที่เราชอบไหม
็
ตอนนี้
ค่ะ มีค่ะ
พูดได้ครับพูดได้ครับ
เฮ้ย
on air on air มันแค่ส่วนของเรานะ
บอกบอกได้ไหม
ก็บอกไม่ได้ค่ะ
บอกหน่อยเถอะนะถือว่าอยู่ในประเทศนี้ไหมครับอยู่ในประเทศนี้ไหม
ประเทศไหนครับประเทศไหนอยู่ประเทศไหนครับ
อยู่ค่ะ
อยู่ประเทศนี้ด้วยขอถามหน่อยไปปลื้มเขาได้ยังไงเพราะอะไรเพราะอะไร
เขาน่ารักค่ะนิสัยดีก็นั่นแหละค่ะที่เราชอบ
เขาน่ารักนิสัยดีแล้วเราไปไปเจอเขาได้ไงครับไปเจอเขาได้ไง
ยังไงยังไงครับยังไงอยากรู้อยากรู้
ค่ะ
ไม่ไปเจอเขาได้ไงไปเจอเขาได้ไง
อืมเจอที่โรงพยาบาลครับ
อ่าเจอที่โรงพยาบาลเขาเป็นหมอหรือเปล่า
อ่า
เออเอาเออเอาไปเจอโรงพยาบาลแล้วไงต่อครับเราเราเราเป็นคนไข้ถูกต้องไหม
<laughs> ค่ะ ค่ะเป็นหมอค่ะค่ะเป็นหมอค่ะ
แล้วเขามารัก แล้วเขามารัก
ค่ะ เป็นหมอค่ะ
เขามารักษาเราเหรอครับ
นี่เขาของรัฐบาลซะด้วย
เออไม่ไม่ไม่เคยคุยกันเลยค่ะตอนแรกๆเพิ่งมา
อ่าอ่าแล้วไงต่อครับไม่เคยคุยกันเลย
คุยกันช่วงตอนที่เจอที่ตลาดค่ะ
เพราะอะไรเราไปเจอเขายังไง
ก็ ก็เราเข้าไปแกล้งแบบว่าแกล้งกอดเขาอะค่ะก็เลยได้คุยกัน
เหรอ แล้วทำไมเราลุกเราลุกแรงจังอ่ะ
ค่ะ เอ้ยใช่
อ่ะคุณโมลี่ครับ
ก็คือเพื่อนไม่ใช่ครับคือ
อ่ะ
แกล้งเฉยๆครับก็เลยแบบว่าเพื่อนเพื่อนรู้จักอะไรเงี้ยครับ
อย่านะ อย่านะผม
<chuckles>
ผมจะดูคุณมาผมดูแบบอยากให้ผมดูว่าคุณเป็นคนเงียบๆนะ คุณนี่คุณจะฟาดเรียบเหรอ
<laughs> ก็ใช่ไม่ใช่ค่ะตอนแรกคือกะจะกอดกอดเล่นๆนะ
อะ คือถึงขั้นแบบนี้กอดผู้ชายแล้วเหรอ
อ่า
คะ
อ่ะก่อนเล่นๆ
ขอบคุณธนาคารนะครับที่ทำให้ผมได้รู้สึกว่าแป้งที่หน้าก็เย็นเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็ขอบคุณ ยาฆ่าหญ้าตาคงคานะครับที่ทำให้เราได้รู้สึกว่าเสียใจก็เป็นนะเนี่ย
ๆครับผม เออเอออะไรวะเนี่ยเออเอาแล้วไงต่อครับเราไปกอดเขาแล้วไงต่อ
ก็เหมือนก็ได้ได้คุยกันนะคะเขาเหมือนว่าเขาไปขอเบอร์เบอร์เราจากเพื่อนเขามาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะครับ เพื่อนเอ้า เขาแปลว่าเขาก็มีใจสิ
เขาเหมือนเขาแบบว่าเขาอยากรู้ว่าเราแกล้งเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็โทรมาคุย
แล้วเขามีใจไหม
สดแจ๊ค
กีรภู
เออ
แหละดูทรง
บลครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ละ
แล้วคุยกันมานานหรือยัง
ก็ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วเป็นไงบ้างครับหัวใจพองโตไหมหัวใจสีชมพูสีชมพูไหม
ก็ ค่ะดีค่ะ
เอาละครับหนุ่มๆครับอ่าโอ้ล้วงลึกมาแล้วน่าจะหน้าชาไปเกือบแถบนะครับ จากตอนแรกที่บอกว่าโสดแม่มีคนคุยธรรมดาพอเราเลี้ยงล้วงลึกเรื่องคนคุยปั๊บแม่หน้าชากันเป็นแถบเราคิดไงเขาบ้างตอนนี้เราชอบเขาจัดเลยแล้วถ้า ถ้าเขามาขอเป็นแฟนล่ะตอบตกลงเลยไหม
อืมก็ยังหรอกค่ะน่าจะคุยไปเรื่อยๆก่อน
อ๋อ แล้วเขาถามหน่อยครับว่าเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ครับถามใครครับ
ถามคุณแหละครับเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายคนที่คุณชอบอะครับ
ผู้หญิงครับผู้หญิงครับ
ผู้หญิงครับ
ชัด ชัด ชัดเลยแม่หน้าฉากกันเป็นแถบตอนนี้มีคนคุยมีคนมีคนที่ชอบอยู่แล้วด้วยมีอะไรแล้วด้วยแล้วถามหน่อยว่าเราเล่นประเทศนี้มานานหรือยังแฟมิเลียเนี่ย
ก็น่าจะได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
เดือนหนึ่งแล้วเราเรามาเล่นประเทศนี้เพราะอะไรเพราะอะไรใครใครชวนมา
เอ่อไม่มีครับมาเองครับ
แล้วแล้วเพราะอะไรอ่ะแล้วทำไมถึงมาเล่นประเทศนี้
ก็ คือติดตามพูดได้ไหมคะ
อ่ะพูดได้พูดได้เลยครับพูด โอ ซี ได้เลยครับติดตามใครหรือว่าอะไรอย่างไร
เอ่อติดตามพี่เอสอยู่ครับ
อ๋อติดตามพีเอสอยู
แล้วก็เห็นแค่ว่าประเทศเขามันมีอะไรแบบไม่เหมือนไม่ค่อยเหมือนประเทศอื่นมีอะไรแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
่ อ๋อมันแปลกถูกต้องไหมประหลาดประหลาดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันแหวกโลกอะครับใช่ไหม
ครับ ใช่ค่ะก็เลยลองมาเล่นดู
เออมันไม่ใช่แบบสมองที่แบบคนธรรมดาเขาจะคิดอะใช่ไหมครับ อ๋อโอเคโอเคตอบได้นะต้องตอบอย่างนี้ครับอย่างเงี้ยผมชอบถ้าตอบแบบเนี้ย
<chuckles> ครับ
เออว่าได้เลยครับเจ้าคงเจ้าของหรือว่าอะไรพูดได้เลยรายการเราแบบอิสระครับไม่มีใครกล้ามีกับคุณแน่นอนอ่ะแล้วไงต่อครับเราเราติดตามแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยประเทศนี้น่าสนใจว่างั้นถูกต้องไหม
ใช่ค่ะก็เลยลองมาสอบดู
เรามาสอบดูแล้วสอบกับใครเป็นไงบ้าง
สอบกับพี่แจ็คครับแล้วก็
สอบกับพี่แจ็คโอ้โหพี่มูมูของเรา
ครับ
แม่เป็นไงบ้างพี่แจ็คเขาเข้มไหมตอนสอบลอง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 เดี๋ยวลอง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 เล่าให้ฟังหน่อยดิตอนสอบจำได้ไหม
ได้ได้ค่ะก็เขาก็ให้เราแนะนำตัวค่ะ
อ่ะครับอ่ะอ่ะ อ่ะครับแล้วไงต่อ
ก็แค่เราก็
คือตอนแรกคนสอบเพียงแค่คนเดียวเหรอครับหรือว่ายังไง
เราก็แนะนำตัวไป มีพี่แจ็คกับคนที่ชื่อพี่ตั้มอะค่ะ
อ๋อ <laughs> ดีแล้วครับที่เราเลือกไอ้แจ็คอะครับเพราะถ้าเลือกรายนั้นน่าจะแบบยาวเลยครับอ่าอ่าแล้วไงต่อครับเขาแนะนำชื่อแล้วไงต่อเขาถามอะไรอีก
ถามว่าช่วงเวลาเล่นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าครับเออต่อ
ก็ประมาณนั้น
อ๋อแล้วเขาไม่ได้มีถามอะไรแบบ แปลกๆไหมมีไหมคำถามแปลกๆอ่ะ
ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
เออแอบจะมีเซลล์นิดนึงค่ะ
เอ๊ะ แซวแซวไงครับแซวไงครับลองลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เหมือนแบบบ้านอะไรอยู่ไหนประมาณเนี้ยบ้านอะไรอยู่ไหนประมาณเนี้ย
รู้มันหิวเลยมันหิวเลย
ขอทราบนิดนึงเอ่อหลังจากที่เล่นแล้วเป็นไงบ้างหนึ่งเดือนที่ผ่านมาความรู้สึกเล่นประเทศนี้เล่าได้เลย
ก็ เลิกเล่นประเทศเก่าเลยค่ะ
เรื่องเล่นประเทศเก่าเลยแล้วถามหน่อยว่ามีอะไรที่อยากจะให้ประเทศนี้ปรับปรุงไหมมีไหมมีไหมตอนนี้เผื่อแอดมินเขาดูอยู่อะไรดูอยู่ใครอะไรปรับปรุงในมุมมองเราเลยพูดได้เลย
อืมก็ไม่มีนะคะ
ไม่มีเลย
ไม่ไม่มีจริงๆค่ะ
โอ้โหคือมันดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ดีนะคะดีนะคะเราชือบแบบนี้อ่ะ
อ ม อ๋อก็ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เออถามอีกนิดนึงคำถามหนึ่ง เราเข้ามาเล่นเนี่ยมันต้องมีจุดมุ่งหมายดิอ่ะแล้วอนาคตข้างหน้าเราอยากจะทำอะไรไหมเราจะทำไงต่อตอนนี้เรามีแก๊งไหมเราเราอยู่กับใครเราทำไงกับใคร
ค่ะ เอ่อมีแก๊งค่ะ
มีแก๊งเราอยู่แก๊งอะไรครับอยู่แก๊งอะไร
ฟาร์มค่ะฟาร์มแฟมิลี่
แก๊งฟาร์มแฟมิลี่ชื่อแก๊งเหรอ
เอ่อเสื้อเสื้อใช่ค่ะสูทสูทฟ้าขาว
สูตรฟ้าขาอ๋อ อ๋อโอเคโอเคใช่อยู่อะไรแก๊งเดียวกับคุณหานหรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะใช่
อ๋อครอบครัวครอบครัวเอาไปรู้จักแก๊งนั้นอยู่กับแก๊งนั้นได้ไง
เอ่อเพื่อนค่ะเพื่อนชื่อกีตาร์ค่ะเขารู้จักอะไรเงี้ยก็เลยไปอยู่ด้วย
อ๋อโอเคครับหลังจากอ่าเราอยู่มาเนี่ยเป้าหมายเราเป็นไงบ้างเราจะเราต้องการมีอะไรในอนาคตไหมแบบอยากมีอาวุธไหมอยากมีนู่นนี่นั่นไหมเราจะทำอะไรบ้าง
ค่ะตอนนี้ก็เร่งทำอาวุธอยู่ค่ะ
เร่งทำให้ตัวเองหรือเปล่าหรือว่าเร่งทำให้ใคร
ใช่ค่ะให้ให้ตัวเองค่ะ
แล้วแล้วเราจะทำไปทำไมครับปกป้องตัวเองอย่างนี้เหรอ
เอ่อค่ะ
เราเคยมีเรื่องไหมในประเทศเนี้ย
เผื่อ อืมยังยังไม่เคยมีค่ะ
ยังไม่เคยมีเรื่องเลย
ค่ะ
อยากมีเรื่องไหมครับอยากมีเรื่องไหม
อืม ก็ก็อยากมีค่ะเพราะว่าจะได้สนุกไปอีกแบบด้วย
อ๋อ อ๋อไม่เรื่องหมายถึงเรื่องตีรันฟันแทงเหรอเปล่าครับเรื่องรักก็อยากมีไหม
<chuckles>
อยากมีไหมเรื่องรัก
ก็อยากมีค่ะ
อ่ะ นั่นแหละครับก็ขอให้สมหวังปรารถนานะครับจากสิ่งที่คนที่ชอบนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วผมอยากให้คุณฝากอะไรถึงเกี่ยวกับมุมมองความรักของคุณมาให้กับคนในประเทศนี้ฟังหน่อยและกับให้คนน้องๆหนูๆในประเทศนี้ไอ้กับน้องๆหนูๆที่รับชมอยู่ทางบ้านฟังหน่อยครับ
รักเขาได้ค่ะแต่ต้องรักตัวเองด้วย
โอ้โห ถือว่าเฉียบ โอ้โห เฉียบนะครับ เฉียบมากเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับ คืออย่างจากหลังจากที่ผมฟังเรื่องราวความรักของคุณโมลี่มาเนี่ย สิ่งที่ผมรับรู้ได้เลยอย่างเดียวอย่างดีก็คือคุณโมลี่เป็นคนที่รักใครและรักจริงนะครับเนี่ย เป็นรักแล้วคุณรักและรักสุดมากครับ คือแบบสามารถที่จะแบบอยู่ด้วยกันได้แบบ คือรักเขาอะ
ภายนอกหรือเปล่าครับภายนอกหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ผมมองว่าภายในครับเขารักคนที่นิสัยแล้วเขาเป็นอย่างนี้มาตลอดด้วยแล้วผม มองว่า
อื
เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่โอเคนะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับรู้จากเขาคืออ่าได้รับรู้จากผู้หญิงที่มารายการในนี้ก็คือผู้หญิงส่วนมากสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วครับแล้วก็รักตัวเองมากกว่ารักคนอื่นแล้วนะตอนนี้นะเพราะว่าเราเราบางทีการที่เราเรารอให้คนมาเอาความรักให้เราเนี่ยมันบางทีมันอาจความรักที่เราได้อาจจะไม่ใช่ตรงตรงอย่างที่เราต้องการก็ได้แต่การที่เรารักตัวเองเนี่ยอย่างอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าเราต้องการความรักในรูปแบบไหนถูกต้องไหมครับคุณมอลลี่เ
อ
ค่ะ
ป็นไงผมรู้ใจคุณมากเป็นไงครับแหม่สุดยอด อย่างสุดท้ายครับเราจากที่เราจากที่เรารู้จักกับคุณโมลี่มาแบบเยอะมากๆแล้วเนี่ยสิ่งสุดท้ายของรายการอยากให้คุณโมลี่พูดตามคอนเซปต์ของรายการเนี่ยคอนเซปต์อะไรมันจะมีรายการคอนเซปต์มันจะมีแบบคำพูดแบบวลีฮิต อ่ะคำพูดมาแล้วครับคำพูดมาแล้วนะอ่าเดี๋ยวให้คุณพูดคำนี้นิดนึงถ้าเธอไม่ชอบลุงตู่งั้นหันมาชอบเราดูก็ได้นะคะแต่ลองพูดหน่อย แบบอ้อนๆเลยจัดไปส่งท้าย
ถ้า ถ้าเธอไม่ชอบลุงตู่หันมาชอบเราก็ได้นะคะ
หันมาชอบเราดูก็ได้นะคะเอาไหม
ถ้าคุณไม่ชอบลุงตู่หันมาชอบเราดูก็ได้นะคะ
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับแม่ อี พี สำคัญ อี พี special อี พี ที่มีแต่ความกลุ้มกลิ่มและความน่ารักของคุณโมลี่ครับอบอวลตลอดทั้ง อี พี เลยครับขอบคุณคุณโมลี่มากๆครับสำหรับวันนี้ที่มาร่วมรายการเราครับแล้วก็สุดท้ายนี้ ตัวผมเองนะครับ เดอะกามเวอร์ นะครับเป็นรายการที่สอดแทรกเนื้อหาสาระในเรื่องราวของความรักได้เป็นอย่างดีนะครับถึงแม้เราจะมีแบบทะลึ่งตึงตังไปบ้างแต่อย่างน้อยเราก็ให้ข้อคิดเสมอในทุก อี พี นะครับอย่างข้อคิดในข้อคิดนี้นะครับดั่งคำคมคำนี้เลยครับถึงบางรักกลัวรักจะพัดพลากถึงบางจากกลัวรักจะพัดหลงถึงบางซื่อกลัวรักไม่ซื่อตรงถึงบางปะกงโอ้โห กูหลงทางขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคำคมคำ
มาจุกมา
ค่ะ
ไม่ไม่จีโอครับผมผมไปก่อนนะครับ
นี้นะครับ แล้วก็ ไอเซอร์
โชคดีครับ
แล้วก็อีพีนี้จบไปแล้วครับคุณโมลี่นะครับเป็นไงครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับรายการของเราด้วยนะครับอย่าลืมนะครับรายการดีๆอย่างนี้ต้องสนับสนุนกันแล้วนะครับ
เออโชคดีครับโชคดีครับ
อี พี หน้าจะเป็นใครจะเป็นสาวเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวรอรับชมได้ใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณโมลี่แล้วก็พิธีกรรับเชิญสองท่านขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ